เพื่อนร่วมงานขี้ฟ้องเนี่ยเราจะรับมือจัดการยังไงดี คือผมก็เจอแหละนะไม่ใช่ไม่เจอผมมองว่าเราไปห้ามเขาไม่ได้ มันเป็นสไตล์เขาจริง ๆ ผมก็ไม่เรียกว่าเขาขี้ฟ้องนะ แต่ผมเรียกว่าเขาชอบเอาเรื่องของผมไปเล่าให้เจ้านายฟังแล้วกัน <laughs> เขาเป็นคนอะไรแบบนี้นะ อันนี้จะดูเป็นภาษาแบบโลกสวยนะ แต่มันเป็นเรื่องของทัศนคติ ถ้าเรามีทัศนคติแบบนี้ชีวิตจะง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ไปห้ามเขาไม่ได้หรอก เขาจะไปรายงานไป report ไปฟ้องไปอะไร ผมห้ามเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมทำได้คือ ผมมีคุณภาพ ผมทำให้ตัวผมเนี่ยมีคุณภาพในการทำงานในการปฏิบัติงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้จะมีคนไปลุมฟ้องผมกี่เรื่องกี่คนก็ตาม ถ้าวันนี้ผมมีคุณภาพ ผมมีความสามารถในการทำงาน ผมมีความสำเร็จของงาน ผมมีผลงาน มันก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอก คนฟ้องก็ฟ้องไป ฟ้องแล้วมันเบื่อ มันก็เลิกฟ้องไปเอง ในมุมมองของผมและจากประสบการณ์ผมเนี่ย เรานี่แหละคือต้นเหตุของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าวันนี้เราทำงานเก่ง มีทัศนคติที่ดี มีวิธีคิดที่แข็งแรง มีความสามารถของงาน มีผลงาน มีความสำเร็จทำงานได้ตามเป้าหมายครับ จะไม่มีพยันอันตรายใด ๆ มาก้ำกายชีวิตเราได้ครับ